ลวกเส้นขนมจีนอบแห้งนะ มาเอาลงพร้อมกันเลยนะ อันนี้คือสองห่อนะนี่ทุกคน อันนี้คือสองห่อนะคะ ทุกคนนี่จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เส้นก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย นะคะทุกคน อันนี้ก็ขนมจีน อ่า สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวหนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือ เนี่ยดูเลยค่ะทุกคนว่าเส้นเหนียวนุ่มหรือไม่เหนียวนุ่มนะคะ ทุกคนอ่ะให้ดูกันเลยขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่ ดูให้ดูเลยค่ะทุกคน อือหือมามือคำใหญ่ๆเลยค่ะ มาว่าเส้นเหนียวนุ่มหรือไม่เหนียวนุ่มนะคะ ทุกคน อันนี้บอกเลยเหนียวนุ่มอร่อย ฟ้าขา อันนี้คือเส้นขนมจีนอบแห้งของเรานะคะ ทุกคน สนใจสั่งได้เลยนะคะห่อละยี่สิบบาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อย่าลืมนะคะ สนใจสั่งได้เลยนะคะ ทุกคนมีบริการเก็บเงินปลายทางห่อละยี่สิบบาทหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย